คือเขาบอกว่าไปแคมป์นะ แต่นี่คืออะไร
เอ้า ทำไมอ่ะเล็บพี่เต้ยจริตเนี่ยทำไมอ่ะ
อุ้ยน่ารักจัง ว้ายว้ายตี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 
โอ้ยพี่ทีมงานเขาแบบจริงๆเขารักเรานี่นะ
อุ้ยดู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 
ดูสิ รถเรามันไม่ได้สมประกอบกัน
ที่ปัดน้ำฝนน่ะ พัง แล้วนี่หน้าฝน ฮัลโหล
มองข้างบนนี้
เฮ้ยอุ้ยอย่าโดนตากูนะอย่าโดนตานะ
หน้ากูเป็นเส้นซิกแซกเลยเฮ้ยมันทำให้เราเนี่ย
อุ้ย
ฐาบี้ ตอนนี้อยู่กับแบมบี้นะคะ ได้รับภารกิจมาจากทีมงานก็คือ จะต้องมาถ่ายจัดกระเป๋า เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายรายการฐาบี้กันที่ต่างจังหวัด ซึ่งรอบเนี้ยเราอะ ไม่รู้อะไรเลย เราอะรู้แค่ว่าไปจังหวัดสุพรรณบุรี เหมือนจะไปตั้งแคมป์กัน แล้วก็มีรถบ้านอะไรแบบนี้ รู้แค่นั้นเขาต้องบอกให้เราแบบเตรียมเสื้อผ้าใช่ไหม เตรียมชุดสวยมาสองชุด ชุดแบบเลอะได้หรือว่าชุดแบบทะมัดทะแมงแบบเออเปียกๆได้อะไรเงี้ย อีกสองชุด แล้วเราก็แบบไม่ใช่แบบสายแคมป์ด้วยอะก็เลยคุยกับพิมฐาว่าเอองั้นเราคุมโทนแล้วกัน earth tone หน่อยเป็นแบบ
เขียวขี้ม้า สีน้ำตาล สีเนื้อ สีครีม สีขาว อะไรแบบเนี้ย
คุมโทนไหม นี่ไงเขียวครีม อาจจะต้องติดเสื้อฝนไปด้วย ประมาณนี้เนาะเป็นกังวลว่าเขาจะพาไปทำอะไร ซึ่งคุยกับพิมฐาอยู่ว่าน่ากลัวจัง กลัวว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่า อย่านะ
Good morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา
Good morning เวลากี่โมงแปดโมง
แปดโมงเหรอ
หน่อยๆโหยหน้าโทรมมาก <laughs> พอไม่ได้พอไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์แล้วก็คือรุนใต้ตาดิ
ง่วงมากเลย
เฮ้ย แต่ต้องถามพี่ก่อนเลย
อ๋อต้องมารายการก่อน
ฮะ
ขา
เฮ้ย พูดอย่างนี้
อ๋อ เช้าเช้า
ยังไม่ตื่นจริง
ขา เออวันนี้ถามพี่ไปไหนชุดประหลาดมากไม่เคยแต่งตัวอะไรสีอะไรแบบนี้
ๆไม่ประเด็นอะคือเขาบอกว่าไปแคมป์นะ แต่นี่คืออะไร
เอ้า ทำไมอ่ะเล็บพี่เต้ยจริตเนี่ยทำไมอ่ะ
ให้ดู
ก็ earth tone หรือเปล่าแต่ว่ากางเกงเป็นยีนแล้วกัน
เออโทนมาก โอเค ก็คือวันนี้เราจะกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดอะไรคะ
สุพรรณบุรีที่เข้าใจว่านั่งรถหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแต่จริงๆน่าจะประมาณสามชั่วโมง
แต่จริงๆประมาณสามชั่วโมง ก็คือไม่รู้อะไรเลย แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางแล้ว แล้วก็อยากนอนมาก เรากำลังจะไปกันแล้วนะคะ
พร้อมค่ะ
รถมารับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยบอกจริง
เฮ้ยกูว่าแล้ว
บอกจริง อุ้ยน่ารักจัง ว้ายว้ายตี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  เอ้ยน่ารักมาก
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยมันน่ารักมากอยากให้เห็นอะ
แคมปิ้งโอ้ยพี่ทีมงานเขาแบบจริงๆเขารักเรานี่นะ
ทำไงดีอะ เฮ้ยดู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 
ดูสิ
ดู
โอ้ยอยากนั่ง feel รถบ้านนี้มานานมากแล้ว
คือต้องบอกว่าตอนนี้คนขับรถอ่ะก็คือเป็นพี่ที่เป็น produce ซึ่งขับรถดีมาก ดีมากแบบดีมากประชดนะดีมาก
เนี่ยฟังจากเสียงกรึกกรึกกรึก
ก็คือเนี่ยเนี่ยดูนะให้ดูให้ทุกคนดู
อ่ะอ่ะ
นี่นี่แต่ว่าข้างนอกอ่ะมันเหมือนรถตู้ธรรมดาเลย อันนี้เราต้องถ่ายถึงเมื่อไหร่เมื่อยนะ <laughs> ขอคัดทีแล้วกันคัดที ไหนลองยืนเต็มสูบดิ ยืนได้ปะ
ได
เฮ้ย
้
ไหนดูสำรวจซิสำรวจ
อันนี้เป
เต็มสนามเฮ้ยน้ำเต็มเลย
น้ำ เออ มีผ้าขนหนู อ๋อส่วนนี้แอร์
แอร์
มีแอร์ทั้งเครื่องอยู่ตรงนี้
โอเค
ตอนนี้เรายังสบายใจได้นะ เพราะว่า
ไม่ค่อยสบายใจนะ
เออจริงๆเอาจริงก็ไม่ค่อยสบาย
รู้ใช่ไหมว่า รถเรามันไม่ได้สมประกอบขนาดนั้น
ที่ปัดน้ำฝนน่ะ พัง แล้วนี่หน้าฝน ฮัลโหล
ถ้าฝนตกทำไง
ก็คือถ้าฝนตกเขาบอกว่าจอด ตอนนี้เราต้องกอบโกยความสบายก่อนเพราะว่า
เฮ้ย
ปอถอเป็นเรียนเรียนกลองเบอร์มาเรียนอะไรมา
ฮะ
เรียนอะไรมาเรียนอะไรมา
เรียนอาหารคาว เป็นแบบอาหารฝรั่ง
เดี๋ยวเราจะไปแวะฟู้ดแลนด์พี่อยากกินอาหารฝรั่งวันนี้ พันหนึ่งพี่ขอสเต็กกับสปาเกตตี้วันนี้
อ่ะได้
ได้หรอ
เราไม่มีใครอยากชิมฝีมือแบมบี้บ้างเหรอเออ
ก็คือไม่ได้กินกันเลยนะ เดี๋ยวเป็นลูกมือเราอยู่ทีมเดียวกัน
ไม่กู <laughs> โอ้
ก็คือเมื่อกี้เขาบอกว่ามีภารกิจแรกก็คือมีเงินให้ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเราจะไปแวะเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะซื้อเขาบอกว่าอยากกินสปาเกตตี้กับ
สเต็กก็อาจจะได้ก็ได้นะถ้างบภายในหนึ่งพันโอเคปะ
ได้อยู่เนาะ
เออ
อันนี้ฝากชีวิตไว้เลยนะ เดี๋ยวไปลงมือให้
เออ ในหนึ่งพันอ่ะ มึงหักออกไปเลยสี่สิบบาทค่ามาม่าโอเคปะ
<laughs>
เรารอว่าเรารอดแน่นอน
กันตายกันตายนะคะ
เออใช่ ไปเจอกันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
เราอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ
ไปจ้า
แม่ครัว
จะถามไปว่าอยากกินสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอน หรือว่าอยากกินสปาเกตตี้คาโบนาร่า
นี่ชอบพริกแห้ง
พริกแห้งก็ได้ ก็ซื้อเบคอน
เบคอนผัดพริกแห้ง อุ้ยอยากกินกิมจิอ่ะ
นี่โทษนะ โจทย์คืออาหารฝรั่ง
โอเค โอเค
นี่นี่ชอบกินเส้นเล็กๆอ่ะเออใช่ใช่
Angel Angel hair ปะเออ angel hair ไป อะไรอีก
พริกกระเทียมพริกแห้งกระเทียม หัวหอม
อืม
ยี่สิบเจ็ดบาทก็โอเคป่ะ โอ้โห อืม
โอเค
กินได้ทั้งเดือนทั้งปี
ลบยี่สิบเจ็ดจุดห้า
ซื้อผักสลัดไป เอาปะเพราะเราไม่มีผักเลย
อ่ะได้ เท่าไหร่ห้าเก้า
ห้าสิบเก้าบาท
อ่ะ
โอเคปะ
อ่ะ ได้ มา
เอาหัวหอมหัวหอม
หัวหอมหัวหอม อันนี้พริกไทยหรือใส่โจ๊กอ่ะ
อันนี้พริกไทยดำ
ได้ไหมคะเชฟ
โอ้ยยากจังเลยอ่ะ มันเขาไม่ได้สอนนะทำสเต็ก หรือเขาสอนกูไม่ตั้งใจเรียนวะส่วนไหนแนะนำให้ทำสเต็กอะคะ ใช่ บอกเลยว่าไม่ตรงปก สองชิ้นค่ะสองร้อยเก้าสิบไม่ได้แบ่งกันกินหรอกนะแต่ว่าเผื่อเสีย เผื่ออันแรกอันทดลอง
แต่มันหมดยังไม่ได้ซื้อเลยแม่
อันนี้แล้วกันสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าจุดสองห้า
คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรต นี่ใส่นี่ ใส่นี่ก่อน ใส่นี่นะ ใส่นี่ แล้วก็ใส่นี่
ครบนะ ชัวร์นะ
อืม
ชัวร์นะ
อืม
ชัวร์ไหม เพื่อความอยู่รอดของเราก็คือเราตัดสินใจซื้อบะหมี่กึ่งนะคะ
อืม
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่สำเร็จจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราซื้อของเสร็จแล้วเนาะ
อ่าวัตถุดิบทั้งหมดนะจ๊ะ
วัตถุดิบเสร็จแล้วสรุปว่าเราจะทำเป็นสปาเกตตี้ผัดกระเทียมพริกแห้ง แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นสเต็กเนาะซึ่งเราเลือกเนื้อริบอายมา
ใช่ อืม
สองร้อย กรัม สองชิ้น
อีกเมนูแถมก็คือ
มันบด
มันบด
เราใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท
คุ้มค่ามากๆเก่งมาก
คุ้มค่ามาก โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะคะ
ค่ะ
หิวข้าวมากเลยค่ะ
จริงค่ะ
อยู่ร้านอาหารแล้วนะคะ อยู่ที่ร้านโสรสเด็ดไซน้อย เริ่มต้นวันด้วยเนื้อ เรากินพริกกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เออเพื่อความแซ่บเพื่อความตื่นนะคะ
รู้สึกเหมือนแบบพอนอนแล้วหน้าบวมเลย
นอนมาอย่างแซ่บแล้วจากนี้ไปก็คืออีกสามชั่วโมง
เขาบอกว่าอีกสามชั่วโมง
แล้วที่นอนมาไม่นับ
ไม่นับ
เมื่อไหร่ถึงอ่ะ
โอ้ยร้อน
อืมเออไม่ได้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแบบเนี้ยมานานแค่ไหนเราก็ไม่รู้อะ
อืม จริง
มันไม่เหมือนกันนะเวลาสั่งกลับบ้านอะไรเงี้ย
ใช่ หมดแล้ว อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ
อย่าให้เห็นนะว่ากินอีก
ขึ้นรถ <laughs> เดินทางกันต่ออีกสามชั่วโมง
ตัดภาพไปสุพรรณเลยจ้า
แต่พาไปสุพรรณเลยจ้า ไม่รู้ระหว่างทางระหว่างทางเขาจะแวะเรามาก็ได้นะบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะตอนนี้ซึ่งตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
มาแวะปั๊มเข้าห้องน้ำ น่าจะอีกสักประมาณชั่วโมงครึ่งน่าจะถึง แต่ว่าคือเรานอนมาตลอดทางเลยจะรู้สึกว่าตอนนี้เราต้อง <laughs> เราต้องตื่น
แต่ว่ามารีวิวรถรถนี้นะนอนสบายมาก
เออ สบายแต่ว่าเมื่อกี้คือเหมือนทางมันน่าจะขรุขระมันมีจังหวะที่นอนอยู่แล้วแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
ลอยทั้งตัวโอ้ยแอร์รถคันนี้เย็นมาก
เออ เย็นมาก
อดีตอาจจะเคยเป็นแบบตู้ตู้แช่ป่ะ
ตู้แช่ศพ
อุ้ยน่ากลัวไม่คุยละเอาไปถือเลยกลัว
โอเค เดี๋ยวอัปเดตต่อก่อนนะคะ
อัปเดตอีกทีอะต้องถึงแล้วนะสุพรรณนะ
ต้องถึงแล้วนะสุพรรณแล้วนะ เอามือปิดแล้วเอามือปิด
ตื่นกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นค่ะ
เสียงไม่สดใสเลยอ่ะ
ตื่นค่ะ
ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะ คือพวกหนูยังไม่ได้แต่งหน้ากันเลยหน้าหนูยังสดกันเลยตั้งแต่เมื่อเช้า
จริงๆก็สวยแล้วนะ
สวยแล้วไหมอ่ะ สวยนะ
เราจะขอแต่งหน้าบนรถเนาะแต่ขอเป็นผัดกันแต่ง
อุ้ยแรงมาก
แต่งให้ถาถาแต่งให้นี่
กูอะไม่เท่าไหร่หรอก
ที่เราไปนะคะ
แต่กูแต่งให้มึง แต่บอกว่าแต่นี่ก็ใจชื้นเพราะว่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องแต่งเยอะ
เราเป็นพูดนี่เอาดีๆนะ
เอาจริงๆจริงๆสวยอยู่แล้วไงจริงๆไม่ต้องเติมเยอะไง
แล้วเป็นลุคอะไรไหมอ่ะ หรือว่า
ไม่ต้องลุกอะไรไม่ต้องอุ๊ยไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
แอบคิดแล้วนะ
เริ่มเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวเอาของก่อนนะ
เอาของมันอยู่ข้างหน้ามา
ของเจ้าอยู่แห่งหนใด
เนี่ยเนี่ยไอ้ตุ๊กตาหมีไอ้ที่มันเป็นรูปหมีอะเห็นปะนั่นแหละ
โอ้ใหญ่เด้อ
บอกแล้วว่าเอามาทั้งบ้าน
โอ้โหใหญ่มาก
เออบ่นเหมือนแม่เลยอ่ะ
เอ้ยอะ
เราเว้นช่วงตาไปดีไหมเวลาแต่งหน้าในรถอะมันเสียวเหลือเกิน เคยเห็นไหมในข่าวที่อายไลเนอร์ปักเข้าไปในตา
จะเขียนด้วยเหรอจะเขียนเหรอ
กลัวนะเว้ยไม่กุไม่เขียนก็ได้ ไม่ควรเขียนหรือเปล่าต้องทำอะไรก่อนนะตอนเนี้ยผิวเหรอผิวเหรอ
อันนี้ลงลง base มาอย่างเดียว
เออ
ก็กบ
ปกติต้องแต่ง
กบใต้ตา กบสิว
อันนี้คือใต้ตาเหรอ
ใช่ นี่มีที่ฉีดให้ด้วยนะ
ฉีดอะไรอ่ะ
ฉีดน้ำไง
ฉีดน้ำใครอ่ะ
ฉีดแบบน้ำแร่อะแม่
เหรอเอาต้องเหรอ โอเค ใต้ตาเนี่ยคือลงเป็นจุดใช่ไหม
แล้วแต่เลย
อ่าพูดแล้วนะมองข้างบนนี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนตากูนะอย่าโดนตานะ ทำดีๆมึงเอาใต้ๆหน่อยแล้วค่อยค่อยๆปัดขึ้นไปก็ได้
โอเค โอเค กูไปเก็บอาวุธก่อน เอานี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่า เออ เออ อันนี้ปลอดภัย อันนี้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวนะ เจ็บบอกนะ
ไม่เจ็บ
แต่งหน้าที่บ้านก็ยากแล้วนะ ให้มาแต่งบนรถเนี่ย
อย่าเข้าตา
อ่ะ
อ่า
ก็ได้อยู่นี่นิดนึง นี่ โอเค นี่ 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 โอเค cushion นะฮะ cushion เบามากเลยนะเนี่ยอ่ะหลับตาจ้ะ หวาดเสียวแล้วเนี่ย เออ ลืมตาสิ
เข้ากันปะเนี่ย
ไม่รู้
พอแล้วแหละ
เฮ้ย ลุคนี้น่ารักเถอะ everyday look บอกแล้วกูควรจะไปเป็น makeup artist
ตบเข้าตาไปหนึ่งที
โทษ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 
ขี้คุยไปหน่อย
มันหายากจังวะ
เข้าใจละ
เข้าใจกูยัง
โอ้โห
หน้ากูเป็นเส้นซิกแซกพอดีเฮ้ยมันทำให้แล้วเนี่ย
อุ้ย
นี่ค่ะ
ดีนะมึงมีคิ้วเนี่ย ได้ไหมอะ
เฮ้ย
เบาๆพอ
อ่า เสียวนะวันนี้ไอเนี่ย
เออเสียวจริง
แต่งหน้าไฟเหลือง
เดี๋ยวรู้เลย
ผ้าม่านปิดด้วยหลังคาก็ปิดด้วยเอาสิ
เฮ้ยเสร็จแล
ไอแอม้
วดูสิ
เฮ้ยของมึงดูแบบหวานหวานอะ
นั่นดิสีปากแบบหวานมากเลยอ่ะ
เออหวานกรุบ
ไหนให้กล้องดูทางนู้นสิ
ตอนแรกกูเลือกอะไรอะ
มึงดีจังแล้วมึงอะไรทะเลสาบอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
อะไรวะ
มีนี่ด้วย
ฟาร์มแพะ แพะร้องยังไง
แปะ
แล้วแกะอะ
อ้าวแปะแกไม่ได้ร้องเหมือนกันเหรอ
ติดลม
ตอนนี้ที่คิดไว้มีอยู่สามเมนูสปาเกตตี้สเต็กมันบด
เราต้องเอาลงเมื่อไหร่อ่ะ
อะไรนะ ก็รอมันเดือดก่อนแล้วค่อยเอาลง
นี่มันเดือดแล้วดูดิปูดปูดปูดเลย
โอเคตอนนี้เดือดละ
หมายถึงหม้อน้ำเหรอกู
<laughs> เอาลงไป
คืออะไรหยุดเดี๋ยวไม่ได้กิน